เด็กเดียงสาเกินกว่าจะเข้าใจ ลูกๆไม่สามารถขอร้องให้พ่อแม่ปกป้องเขาได้ เด็กๆเดียงสาเกินกว่าจะเข้าใจคำว่าจากไปคืออะไร หลายครอบครัวที่ลูกๆและคนข้างหลังต้องลำบาก พบกับความยากจนไม่ใช่เพราะหัวหน้าครอบครัวไม่รักพวกเขา แต่แค่เพราะคุณพ่อคุณแม่ทำพลาดไปเรื่องเดียว คือลืมเติมคำว่าความมั่นคงลงไปในความรัก ในชีวิตจริงเราไม่เคยเห็นเด็กคนไหน มาบอกให้พ่อแม่ปกป้องพวกเขาด้วยการทำประกันชีวิต แท้ที่จริงประกันชีวิตคือเงินสด คุณพ่อคุณแม่ที่ทำประกันชีวิต คือคุณพ่อคุณแม่ที่เตรียมเงินสดไว้ให้ลูกในยามฉุกเฉิน เพราะเงินที่พ่อแม่เตรียมไว้จะช่วยปกป้องอนาคตทางการศึกษาของลูก ชีวิตความเป็นอยู่ของลูก และโอกาสทางสังคมที่ดีของลูก ไหนๆรักเขาแล้ว มาทำให้รักของคุณสมบูรณ์ยิ่งขึ้น มาเติมความมั่นคงลงไปในความรัก ด้วยการเขียนคำว่ารักผ่านลายเซ็น ลงในหนังสือสัญญาแห่งความรัก ที่เรียกว่ากรมธรรม์ประกันชีวิตเถิดครับ ถ้าหากมีข้อสงสัยอยากปรึกษาเพิ่มเติม คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ